หากคุณคิดว่าความเงียบมันไม่มีประโยชน์ คุณต้องฟังเรื่องนี้ให้จบนะคะ เพราะจริงๆแล้วพลังแห่งความเงียบนี่แหละค่ะ ที่มันจะสร้างให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เคยมีคำกล่าวที่ว่ามนุษย์เรากลัวความเงียบ เพราะว่าความเงียบจะทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนขึ้น แล้วคุณล่ะคะ คุณเองเวลาเงียบ ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้นหรือเปล่า ในบางช่วงเวลาที่เราได้อยู่เงียบๆกับตัวเองจริงๆ ถ้าช่วงเวลานั้นเราอารมณ์ปกติ การอยู่เงียบๆจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นค่ะ และบางคนจะเกิดการจินตนาการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมาได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังรู้สึกเครียด รู้สึกเศร้า รู้สึกผิดหวัง เสียใจ แต่ว่าความเงียบมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าหลังจากที่คุณสามารถผ่านมันไปได้ คุณนั่นแหละที่จะกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณจะลุกขึ้นมาสู้ด้วยกำลังใจของตัวคุณเองค่ะ เพราะกำลังใจที่ดีที่สุด คือกำลังใจที่เกิดขึ้นจากภายในของตัวเราเองค่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้ ครูเก๋อยากจะถามคุณว่าปกติแล้วคุณเป็นคนทำสมาธิไหม หรือคุณเป็นคนที่ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่เงียบๆบ้างหรือเปล่า คุณได้ฟังเสียงความคิด ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ในการที่จะเปิดให้ตัวเองได้เห็นมุมอ่อนแอของตัวเอง รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองบ้างไหม ซึ่งสิ่งนั้นแหละค่ะ ที่มันจะทำให้คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้เร็วยิ่งขึ้น ถ้าคุณละเลยและคุณไม่สนใจ โดยไม่เคยเคลียร์กับความรู้สึกตัวเองเลย คุณก็จะเสพเอาแต่อารมณ์ลบๆ ซึ่งสะสมอยู่ภายในใจของคุณ หากเปรียบเหมือนกับเหล็กที่มันโดนกัดกร่อนด้วยสนิม ก็แปลว่าคุณกำลังสะสมสนิมที่กัดกร่อนจิตใจของคุณไปเรื่อยๆค่ะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณในภายหลังได้ ครูเก๋แนะนำให้คุณลองใช้วิธีการในการแก้ไขเรื่องเหล่านี้ โดยคุณจะต้องเขียนระบายความรู้สึกที่แท้จริงของคุณออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ คุณต้องหาแนวทางแก้ไขด้วยการลงมือทำเพื่อให้คุณได้ก้าวออกจากสิ่งนั้น การลงมือทำในสิ่งที่คุณเขียนออกมา คุณจะพบคำตอบไปเรื่อยๆ มันฟังดูเป็นเรื่องธรรมดามากๆของชีวิต แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากๆค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าพลังของความเงียบมันดีต่อสมอง แล้วก็ดีต่อสุขภาพของคนอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่คนในสังคมทุกวันนี้จะมีเวลาอยู่กับความเงียบ แต่คนส่วนมากมักจะชอบในที่ที่สนุกสนานครื้นเครงมีเสียงอึกทึกคลึกโครม เปิดเพลงฟังไปเที่ยวในสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆ หรือการอยู่ในที่ที่มันมีเสียงดังครื้นเครงเขาคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้สมองเขาพัฒนา แต่จริงๆแล้วมันมีการทดลองโดยการนำหนูมาทำการทดลองด้วยการติดตามการเปลี่ยนแปลงของสมองของหนูค่ะ โดยการใช้เสียงต่างๆ รวมถึงบางตัวได้รับการกระตุ้นโดยการใช้ความเงียบค่ะ ผลปรากฏว่าขณะที่มีเสียงต่างๆเข้ามา เซลล์สมองจะมีการพัฒนาน้อยกว่า การที่หนูตัวนั้นได้อยู่ในความเงียบเป็นระยะเวลานานค่ะ ซึ่งเซลล์สมองส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการจดจำ มันได้มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณฝึกให้ตัวเองอยู่เงียบๆบ้าง อาจจะเป็นการอยู่กับตัวเอง การทำสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณน่าจะช่วยในการพัฒนาตนเองหรือพัฒนาสมองได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังกล่าวถึงเสียงดังต่างๆนั้น หากได้ยินต่อกันเป็นเวลาเวลานาน มันอาจจะส่งผลให้คุณเกิดความเครียดก็ได้ ซึ่งมันแตกต่างจากความเงียบโดยสิ้นเชิง ยังไงก็ตามค่ะ เราก็ควรจะใช้เวลาในการอยู่กับความเงียบ และอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม ให้เหมาะสมและมีความสุข ไม่ใช่ว่าอยู่กับคนหมู่มากแล้วคุณนั่งเงียบแบบไม่คุยอะไรเลย นั่นก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะคะ คุณต้องเลือกที่จะเงียบให้เป็นเวลา แล้วก็ต้องเลือกที่จะมีเวลาอยู่กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณจะเห็นได้ว่าความเงียบมันคือประตูบานแรกสู่ความสงบและความสันติ ความเงียบไม่ใช่เพียงภาวะไร้เสียงจากภายนอกเท่านั้น แต่ความหมายที่แท้จริงของความเงียบ คือการหยุดที่เราคอยรบกวนจิตใจในเรื่องราวต่างๆ คุณต้องเงียบทั้งจากภายนอกและเสียงจากภายในที่มันรบกวนคุณค่ะ ยิ่งคุณสามารถเงียบได้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างอัศจรรย์เลยทีเดียวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องที่ครูเก๋นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ จะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถเป็นคนที่เงียบและทำสมาธิมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา และคุณทำอะไรก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ